มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูสองนิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็น กระต่ายน้อยแสนสวย มือของฉันนั้นแสนวิเศษ มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นต้นไม้ ต้นไม้ สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ตะกี้ค่ะครูแปลงร่างเป็นกระต่ายแล้วก็แปลงร่างเป็นต้นไม้ด้วยนะคะ เด็กๆจ๋าต้นไม้มีชีวิตไหมคะ ต้นไม้เป็นสิ่งมีชีวิตไหมคะลูกคะอยู่นิ่งๆแสดงว่ามีชีวิตไหมนะ ไม่เห็นร้องไห้ไม่เห็นไม่เห็นดีใจไม่เห็นพูดจาอะไรเลย แสดงว่ามีชีวิตไหมนะ มีชีวิตค่ะ ต้นไม้มีชีวิตต้นไม้มีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ ในวัฏจักรของเขาในวัฏจักรของพืชนั่นเองนะคะเด็กๆจ๋ากระต่ายล่ะคะกระต่ายกระโดดกระดึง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 เมื่อตะกี้กระต่ายมีชีวิตไหมคะกระต่ายมีชีวิตค่ะ กระต่ายเป็นสัตว์นะคะ สัตว์มีชีวิตอีกอย่างหนึ่งคนเราก็มีชีวิตเหมือนกันนะคะ แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตเด็กๆว่าเป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะลูกขาสิ่งที่ไม่มีชีวิตอ่าเก้าอี้โต๊ะของเล่นทุกอย่างเลยที่ไม่สามารถพูดได้เป็นสิ่งของเครื่องใช้ที่เราจับจองซื้อหากันนะคะ ยกตัวอย่างเป็นลูกบอลเป็นของเล่นใกล้ตัวเด็กๆเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆบอกว่าครูบอกว่าลูกบอล ไม่มีชีวิต ทิ้งมันได้เลย ทำลายมันได้เลยเล่นแล้วไม่เก็บเลยได้ไหมคะแบบนั้นไม่ได้ค่ะลูกค้าต้องรักษาของด้วยต่อให้มันมีชีวิต หรือมันไม่มีชีวิตเด็กๆต้องรักษามันดีๆนะคะ เด็กๆจ้าวันนี้นะคะครูขึ้นเล่มใหม่และ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเล่มสองเล่มนี้นะคะท่านผู้ชมคะดูให้เด็กๆด้วยหาให้เด็กๆด้วยนะคะ เล่มสองเล่มนี้เลยเด็กๆจ๋าก่อนมาดูหนังสือดูของภาพของครูก่อนเลย ต้นไม้ที่ครูพูดถึงอยู่เมื่อตะกี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ดูค่ะเด็กๆคนนี้ให้อาหารลูกไก่อยู่ ลูกไก่ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะอ้าวเด็กผู้ชายปั่นจักรยานตามมามีลูกโป่งด้วยนะคะ จักรยานมีชีวิตไหมคะ เอ้าปั่นไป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 เรื่อยๆเรื่อยๆแสดงว่ามันมีชีวิตไหมนะ ไม่มีชีวิตค่ะ ขับเคลื่อนโดยคนคนคือสิ่งมีชีวิตนะคะ พามันเคลื่อนที่อ่าของเล่นเมื่อตะกี้นะคะ ลูกโป่งลูกบอลเห็นไหมคะ มันไม่มีชีวิต แต่มันจับต้องได้ มันสามารถนำไปเป็นของเล่นของเราได้นะคะ สิ่งมีชีวิตได้แก่ต้นไม้ สัตว์แล้วก็คนคนนะคะ ดูในหนังสือควบคู่ไปเลย เปิดไปพร้อมครูเลยค่ะ หน้าที่หนึ่งจ้ะสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตมีอะไรบ้างตะกี้บอกไปแล้วนะคะสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตแต่เขาให้เด็กๆระบายสีจ้า สิ่งมีชีวิตระบายด้วยสีแดงแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตระบายด้วยสีน้ำเงินเพราะฉะนั้นต้นไม้และก็คนสัตว์เป็นสีอะไรคะเป็นสีแดงใช่ไหมคะลูกขาใช่แล้วค่ะต่อไปค่ะแล้วสีน้ำเงินระบายตรงไหนคะครูอิ๋วขาสีน้ำเงินก็ระบายบอลกับเก้าอี้นั่นเองนะคะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตค่ะดูหน้าตัดไปเลยเราไม่รอช้าดูใน ตัวอย่างของครูก่อนสิ่งใดบ้างที่มีการเจริญเติบโตบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าต้นไม้ใช่ไหมคะต้นไม้มีการเจริญเติบโตของมันนะคะอ่าดูดซึมโดยรากขึ้นมาหล่อเลี้ยงร่างกายหล่อเลี้ยงลำต้นหล่อเลี้ยงใบหล่อเลี้ยงผลนะคะเด็กๆดูค่ะเขาให้เด็กๆระบายสีในช่องสี่เหลี่ยมนะลูกนะที่ตรงกับลักษณะของภาพด้านหน้านะคะอ่าวันที่หนึ่งกับถึงวันที่เจ็ดนะคะอ่าสูงขึ้นไหมต้นไม้เนี่ยสูงขึ้นไหม จากเนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยสูงขึ้นไหมสูงขึ้นหรือต่ำลงนะคะช่องนี้สูงขึ้นช่องนี้ไม่สูงขึ้นเด็กๆต้องระบายช่องไหนเด็กๆทำได้นะคะอ่านี่ก็เหมือนกันค่ะเป็นของเล่นดูค่ะ ตรงกันปุ๊บ เหมือนสูงขึ้นไหมคะของเล่นเป็นสิ่งมีชีวิตเขาเจริญเติบโตไหมเขาไม่เจริญเติบโตนะคะแล้วดูค่ะว่าเขาสูงขึ้นไหมวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ยเขาสูงขึ้นไหมถ้าสูงขึ้นระบายช่องแรกแต่ถ้าไม่สูงขึ้นระบายช่องที่สองนะคะเด็กๆทำได้นะลูกนะส่วนข้างล่างให้เด็กๆวงกลมค่ะวงกลมนะคะ อ่าวงกลมลักษณะของภาพที่เจริญเติบโตได้มีต้นไม้กับหุ่นยนต์หุ่นยนต์ของเล่นนะคะต้นไม้เจริญเติบโตได้ไหมตะกี้ครูบอกแล้วค่ะว่าดูดซึมโดยรากแล้วเอาไปหล่อเลี้ยงใบลำต้นแล้วก็ผลดอกนั่นเองนะคะหุ่นยนต์ของเล่น เล่นไปเล่นมาตัวเท่าบ้านเลยเล่นไปเล่นมาตัวใหญ่เท่าเราเลยจริงไหมนะคะจริงไหมต้องรับวงกลมอันไหนคะลูกค้าวงกลมต้นไม้ถูกต้องแล้วค่ะไปอย่างรวดเร็วค่ะต่อไปนะคะตัวอย่างต่อไปของครู สิ่งใดเคลื่อนที่ได้ด้วยตนเอง ดูค่ะให้วงกลมเด็กผู้หญิงคนนี้เดินเองได้ไหมคะต้องมีคนพยุงไหมคะเดินเองได้ก็วงกลมซะเลยลูกเอ้าหมาตัวนี้นะคะเขากระโดดไปมาเองได้ไหมเดิน เหินได้ไหมคะได้ด้วยตัวเองไม่มีใครมาทำอะไรเขาเลยก็วงกลมไก่ละคะ ไก่ละคะไก่ตัวนี้เดินได้ไหมคะกุ๊กกุ๊กกุ๊กไปหาอาหารกุ้ยเกียหาอาหารกินเองได้ไหมคะได้ก็วงกลมอ้าวแล้วไก่ตัวนี้ล่ะนอนนิ่งกริบเลยนะคะตาไม่กระพริบเลยอยู่ที่ใดก็อยู่ที่นั้นนะคะเป็นไก่ที่ไว้ประดับเขาต้องวงกลมไหมคะนี้ไม่ต้องนะคะเพราะว่านี่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะเป็นแค่รูปปั้นเฉยๆมาดูหน้าสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ สิ่งใดให้พลังงานได้ สิ่งใดให้พลังงานได้นะคะนี่คือสิ่งมีชีวิตทั้งสองคือคนและก็สัตว์เด็กสองคนนี้แล้วก็วัวตัวหนึ่งแล้วมาดูฝั่งนี้ค่ะที่เขาให้โยงภาพกันนะคะอ้าวหญ้า หญ้านี่เป็นอาหารของคนหรืออาหารของสัตว์คะ เป็นอาหารของคนหรือสัตว์เด็กๆโยงเส้นนะลูกนะอ้าวคนล่ะคะคนรับประทานอะไรข้าวข้าวอาหารเป็นอาหารของ วัวหรืออาหารของคนโยงเส้นนะคะมันไม่ได้ยากเลยเด็กทำได้แน่นอนค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะวงกลมล้อมรอบภาพสิ่งที่ให้พลังงานแก่หุ่นยนต์ตัวนี้นะคะเป็นหุ่นยนต์ของเล่น หุ่นยนต์ของเล่นจะเคลื่อนที่ได้ ขับเคลื่อนได้ไปได้เดินได้ด้วยอะไร หรือเด็กๆดึงลากหรือเปล่านะคะมาดูกัน ด้วยอะไรคะเนี่ยถ่านเหรอคะรู้จักถ่านไหมคะเด็กๆคะถ่านที่เขาเผาไฟ เผาไฟจนไหม้แล้วนะคะตกตะกอนแล้วค่ะเป็นถ่านเผาไหม้เปลือกหมดแล้วและถ่านเนี่ยนำมาจุดไฟอีกทีหนึ่งนะคะในการ หุงต้มอาหารนะคะคนสมัยก่อนมักจะใช้กันเดี๋ยวนี้ใช้แต่ว่าน้อยแล้วใช้บางสิ่งบางอย่างเช่นในการปิ้งย่างที่นานๆอาจจะใช้ถ่านได้นะคะถ้าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะใช้ถ่านกันนะคะเขาจะมีกรรมวิธีในการนำไม้สดๆเนี่ย เข้าผ่านความร้อนนะคะแล้วก็เกิดตะกอนแบบถ่านแบบนี้นะคะเด็กๆอยากรู้เยอะกว่านี้ให้ถามแม่ถามพ่อหรือถามปู่ถามย่าถามตาถามยายตอบได้ดีที่สุดนะคะมาดูค่ะอ้าวนี่ก็ถ่านเหมือนกันค่ะแต่เป็นถ่านแบบนี้อิเล็กทรอนิกส์สามารถนำมาใส่ในของเล่นหุ่นยนต์เครื่องมือบังคับอะไรได้หมดเลยค่ะทันสมัยมากๆเลยสำหรับตอนนี้นะคะมีรูปแบบหลากหลายเป็นก้อนแบบนี้แล้วก็เป็นวงกลมแบบนี้นะคะนี่คือถ่านเหมือนกันดูค่ะเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้จะกินอันนี้หรือกินอันนี้เด็กๆจ๋าวงกลมเลยค่ะเด็กๆรู้ดีกว่าครูเยอะเลยเรื่องของเล่นนะคะทันสมัยกว่าครูเยอะเลย เพราะในสมัยครูมีแบบนี้ค่ะ ในสมัยเด็กๆมีแบบนี้นะคะเด็กๆทันสมัยเยอะเลยนะคะเด็กๆคะหนังสือวิทยาศาสตร์นะคะไม่เยอะเลยค่ะ หนึ่งถึงสี่ วงกลมขีดขีดเขียนเขียนลากๆนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยตั้งใจฟังคลิปครูดีๆนะคะ เพราะว่าความรู้แฝงไปหมดเลยค่ะสิ่งมีชีวิตคืออะไรบ้างเป็นแบบไหนสิ่งไม่มีชีวิตเป็นแบบไหนนะคะเด็กๆจะสามารถตอบได้ไปเจองูตัวหนึ่งที่สนามเด็กเล่นจับเล่นมาได้ไหมคะงูเป็นสิ่งมีชีวิตนะลูกนะแต่เดี๋ยวนี้เป็นของเล่นมันจะทำใกล้เคียงกันนะคะเด็กๆต้องแยกแยะให้ได้นะรู้ว่านี่คือสิ่งมีชีวิตนี่คือสิ่งไม่มีชีวิตแล้วเด็กๆก็จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ